มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา เด็กวัดร้องว่าวสีการ้องเย่ที่คาดผมหลวงตาโคตรเท่หลวงพ่อไปเอามาจากที่ไหนหลวงพ่อไม่ได้เอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกล หลวงพ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย นี่หลวงพ่อไปเอามาจากที่วัดแน่เลย มันใส่แล้วแก้ปวดหัวได้มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา
ได้อะ
มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา
ทุกคนคะมีน้องคนนึงขอเมนูนี้เข้ามาบ่อยบอกว่าเอ้ยเอ้ยเอ็กขนมโมเลให้กินแน่วะสันซึ่งถ้าพูดในภาษากลางก็หมายถึงพี่ๆทำขนมโมเลให้กินหน่อยแน่นอนค่ะเมื่อน้องขอมาขิมก็จัดให้เลยค่ะขั้นตอนทำไม่ยากเลยนะคะแค่เอาส่วนผสมทุกอย่างมาผสมกันแล้วก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าแป้งจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะพอนวดเสร็จแล้วก็เอาแป้งไปพักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะต่อมานะคะขิมก็จะมาเปาะเปอะมะโกยถึงปอกเปลือกมะกล้วยนะคะพอทำส่วนมะกล้วยเสร็จแล้วก็จะมาฮีดแป้งให้แปรกันค่ะแล้วก็ปัดเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะทุกคนคะพอทำไปทำมาก็อยากทำให้แตกต่างค่ะก็เลยไปเอาชีสที่บ้านมาใส่ด้วยค่ะแล้วก็เอาน้องมาม้วนวิธีม้วนก็ไม่ยากเลยนะคะดูตามขิมได้เลยขั้นตอนสุดท้ายขิมก็จะเอาน้องมาทอดกันค่ะเวลาทอดขิมจะใช้ไฟกลางค่ะถ้าใช้ไฟแรงหน่อยน้องจะไหม้พอทอดได้เหลืองกรอบประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะขั้นตอนต่อมาก็จะมาชิมให้ทุกคนดูเด้อทุกคนคะชิมเข้าไปคำแรกคือรับรู้ความยืดของน้องเลยค่ะถ้าถามถึงรสชาติเหรอคะรสชาติก็จะมีความหอมหวานมีความกรอบในตัวค่ะบวกกับไส้ที่เป็นกล้วยจิ้มกับนมข้นหวานคือเข้ากันมากแซ่บอยู่เด้อพี่น้องมาดูความยืดของน้องอีกครั้งค่ะอืมคือยืดมาก
มาก หน่อย กัน ค่ะ หมาย ทุก ทุก ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เราขิมและส่วนยายซุ่มซ่ามนี่ก็คือขิมเองค่ะนางเป็นคนซุ่มซ่ามมากค่ะทุกคนเป็นคนที่ทำอะไรนิดๆหน่อยๆหาเรื่องเจ็บตัวให้ตัวเองทุกทีเห็นนางชอบทำอาหารแบบนี้แต่นางไม่ได้ชอบกินนะคะไม่รู้ทำไมนางชอบทำแต่ไม่ชอบกินวันนี้จะมาทำอะไรไม่ได้เลยค่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวพูดในภาษากลางก็นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะหลายคนสงสัยว่าขิมทำคลิปต้องลงทุนซื้อหม้อเลยเหรอไม่ใช่ค่ะนี่หม้อแม่ขิมเองค่ะเมื่อก่อนแม่เคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสมัยขิมเป็นเด็กก็เลยจะหลอยสูตรแม่มาบอกค่ะขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำตาลกวาดหนึ่งจองต่อมาก็ใส่ผงชูรสรสดีฟ้าไทยอย่างละสองช้อนค่ะตามด้วยคนอร์สองก้อนต่อมาก็ใส่ซอสภูเขาซอสหอยอย่างละสองช้อนเหมือนกันค่ะอันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำฟ้าไทยหนึ่งห่อใส่ลงไปเลยค่ะด้วยเครื่องเทศหนึ่งห่อแล้วก็ราดผักชีทุกคนคะด้วยความเสียดายของขิมขิมก็เลยไปเอาน้ำกรองอีกรอบค่ะพอน้ำเดือดแล้วนะคะก็เอาหมูลงไปตุ๋นได้เลยค่ะนี้ก็ลืมใส่น้ำกระเทียมดองค่ะสูตรแม่ผ่านไปแล้วนะคะมาดูสูตรพ่อกันสูตรพ่อนี่เป็นทางลัดค่ะคือเป่าบาดเดี๋ยวนี้สดจนโบ่งเบลหมายถึงซดจนซ้อนเบี้ยวนะคะคะพอต้มหมูเปื่อยได้ที่แล้วมาลวกเส้นกันค่ะวิธีลวกก็ไม่ยากเลยนะคะทำตามขิมได้เลยส่วนตของขิมขิมชอบกินน้ำตกมาก
ค่ะ นาง คะ วัน ถ้า ไม่ นี่ ต่อ ตาม ที ค่ะ ระหว่าง ค่ะ ค่ะ คน ก็จะ ค่ะ เลย
ก็เอาเลือดหมูมาใส่ตามด้วยหัวไชเท้าแล้วก็ลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวของเรา
ค่ะ เสร็จ
ต่อมาก็มาปรุงกินรสตามใจชอบเลยจ้า ส่วนตัวจะชอบใส่กะปิเยอะๆค่ะ ก็จะมาลองชิมให้ทุกคนดูกันเลยจ้าชิมเข้าไปคำแรกคือแบบอร่อยค่ะทุกคนลองกินกับข้าวเหนียวดูนะคะ
ชิม ลอง
คือแบบเข้ากันมากสรุปคือสูตรของอีแม่บวกกับสูตรของอีพ่อคือแบบแซ่บหลายก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหนียวจำเบะจำเบะหลายแซ่บหลายพี่น้อง
สรุป กิน แซ่บ
สวัสดีค่ะ นี่เราขิม ส่วนนี้ก็คือหลานขี้ดื้อขิมเองค่ะ วันนี้นางมาอ้อนให้ขิมทำวุ้นกรอบให้กินค่ะ แน่นอนค่ะ ดูจากการอ้อนของนางแล้ว ถ้าไม่ใจอ่อนก็ไม่ใช่ขิมแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสามสีนะคะ ซึ่งสีที่ขิมทำก็จะทำมาจากสีธรรมชาติค่ะ สีเหลืองขิมก็จะเอ็นมาจากสีมะม่วง หมายถึงสีเหลืองก็ทำมาจากสีมะม่วงค่ะ หลายคนจะสงสัยนะคะ ว่าเอามะม่วงมาทำได้ด้วยหรอ ขิมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะนี่ก็เป็นคลิปทดลองครั้งแรกของขิมเหมือนกัน ส่วนสีเขียวขิมก็จะทำมาจากสีน้ำใบเตย
กัน
แล้วก็สีม่วงจะทำมาจากดอกน้ำอัญชันค่ะหลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมไม่ไปเอาสีผสมอาหารมาทำจะได้ประหยัดเวลาได้มากขึ้น
ค่ะ
ส่วนตัวของขิมคือชอบสีจากธรรมชาติมากกว่าค่ะ เพราะจะได้ทั้งกลิ่นและสีที่เป็นเอกลักษณ์ของมันค่ะ ก่อนทำขิมก็จะเปิดเพลงฟังไปด้วยนะคะระหว่างกดเข้าไปฟังเพลงด้านมีโฆษณาทำให้เสียอารมณ์ลืมไปค่ะว่ามีแอปแพลทูเบอร์ฟัง
ค่ะ อ๋อ
YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นแถมยังเล่นหน้าต่าง
แถบ
pop-up ได้ด้วย มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android เด้อทุกคนคะพอหลานขิมได้ยินเสียงเพลงอยู่เฉยไม่ได้เลยนะคะ
ทุก
คือว่านางต้องได้เต้นค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าท่าเต้นของนางแต่ละท่านี่คือต้องยอมแพ้ค่ะ ทุกคนคะพอนางเต้นเสร็จแล้วนางก็ไปนอนเวรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อมาพอเราแช่วุ้นครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาค้างไฟกันเลยเด้อใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะอ๋อถ้าทำส่วนของมะม่วงใส่น้ำตาลสักครึ่งนึงนะคะ เพราะว่ามะม่วงมีความหวานอยู่แล้วค่ะ ต่อมาก็เอามาเทลงถาดรอให้น้องเซ็ตตัว พอน้องเซ็ตตัวแล้วก็จะมาทำเป็นรูปทรงกันค่ะทำก็ไม่ยากเลยนะคะ
วิธี
ขั้นตอนแรกก็ไปหลอยแก้วเป๊กเหล้าของพ่อมาก่อนค่ะ
ค่ะ
แก้วเป๊กเหล้าของพ่อก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ต่อมาขิมก็จะเอามาตากแดดประมาณห้าวัน ทุกคนคะพอครบห้าวันแล้วรู้สึกว่าขนมหายไปวันทีละก้อน
ค่ะ
พอทำหลานหลานก็บอกว่าขอในใจแล้วว่าสั้นวุ้นกรอบมะม่วงทุกคนคือเป็นแบบนี้
ค่ะ ดู
พอหลานชิมเข้าไปคือเกือบแค่หักค่ะมะม่วงเอาไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็จะมาชิมใบเตยกับดอกอัญชันนะคะ ชิมเข้าไปคำแรกคืออร่อยค่ะ มีความกรอบนอกนุ่มในคนคะเห็นขิมใจดีแบบนี้ขิมก็ให้นางกินจำกัดเด้อย่านนางแค่วแม่ดูความขี้ดื้อของนางขนมเนียนมาก
ทุก แต่ง ลอย
ทุกคนคะหลายคนทักขิมว่าขิมเสียงเหมือนผู้ชาย เสียงขิมเหมือนผู้ชายจริงๆเหรอคะ
ก็มีคือไปเลยนะ
วันนี้ขิมก็จะมาทำซีดบอลมันม่วงให้ทุกคนดูค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกขิมก็จะปอกกาบมันม่วง แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมขิมไม่เอามันฝรั่งมาทำอันแรกๆก็ว่าจะไปซื้อมันฝรั่งเลยค่ะแต่ตาขิมก็ง่วงไปเห็นมันม่วงก่อน
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเนื้อสัมผัสมันน่าจะคล้ายกันกับความขี้ค้านขิมออกไปซื้อด้วยละค่ะหนึ่ง
ค่ะ บวก
ต่อมาก็เอาน้องมาต้มให้เปื่อยเลยนะคะระหว่างรอน้องเปื่อยก็จะมาเตรียมส่วนผสมต่างๆกันค่ะ
ค่ะ
ขิมก็จะปาดซีดเป็นรูปเต่าแล้วก็ตอกไข่ลงหม้อนะคะ แล้วก็คลนคลนให้เข้ากันเลยค่ะพอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันม่วงของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ หลายคนสงสัยนะคะคำว่าเปื่อยนี่หมายถึงอะไร หมายถึงเปื่อยนิ่มสุกกำลังดีค่ะ ต่อมาเราก็จะเอามาบดให้ละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มประกอบร่างของน้องกันเลยจ้าขั้นตอนทำไม่ยากเลยค่ะทำตามขิมเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนค่ะหลายคนขอกันเข้ามาเยอะค่ะว่าอย อยากให้ขิมสอนพูดภูไทยภาษาภูไทยพูดไม่ยากเลยนะคะ
จริงๆ
แค่เปลี่ยนสระแล้วก็สำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างเช่นสระเอือภาษาภูไทยก็จะเปลี่ยนมาพูดสระเออค่ะเช่นมะเขือ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาภูไทยก็จะพูดมะเขือ เกลือก็จะเว้าเก๋อเรือก็จะเว้าเลอ
เรือ
มาเข้าเรื่องกันพอคลุกเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ขิมก็จะมาดังไฟทอดกันเลยจ้าเวลาทอดนะคะ
จ้า
ขิมก็จะทอดไฟอ่อนค่ะน้องจะได้ไม่ไหม้ไม่ไหม้ในที่นี้หมายถึงเหลืองกรอบอร่อยนะ
ไม่
พอทอดเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ขิมก็จะมาซิมให้ทุกคนเบิ่งค่ะว่ารสชาติน้องจะเป็นยังไง
อืม
ก่อนอื่นดูความยืดของน้องก่อนค่ะทุกคน ชิมเข้าไปคำแรกคือแบบอร่อยมาก มีความหวานมันที่ออกมาจากตัวมันม่วงบวกกับชีสยืดๆพอกินรวมกับซอสมะเขือเทศนะคะ
ค่ะ
คือแบบเข้ากันมากดูความยืดของน้องกันอีกครั้งค่ะ
มาก
อือหือ perfect จ้าสวัสดีค่ะ นี่หลานขี้ดื้อขิมเองค่ะ นางเป็นคนขี้อ้อนมาก ขี้อ้อนยังไม่พอนะคะ ขี้ดื้อนี่มาอันดับหนึ่งเลยค่ะ วันนี้นางก็มาอ้อนให้ขิมทำชีสยืดๆให้กินค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อหลานอยากกินนะ อย่างเราก็จัดให้ได้ค่ะ วันนี้ก็จะทำมันฝรั่งไข่นกกระทาไส้ซีสค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งมัน มันฝรั่งน้ำตาล เกลือ น้ำเฮลูบอย แล้วก็กะทิกะทินี่ทยอยใส่นะคะ
ค่ะ
นวดไปเรื่อยๆ จนได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมต้องใส่น้ำเฮลูบอยลงไปในแป้ง หลังจากที่นางอ้อนขิมสำเร็จนะคะนางก็พูดเพลินๆขึ้นมาว่าถ้าเป็นสีชมพูจะกินให้หมดเลยเพิ่นว่าไอ้เราก็ง่วงไปเห็นน้ำเฮลูบอยพอดีค่ะ
คะ
ถ้าใครสงสัยว่าน้องขี้ดื้อขนาดไหนดูกันเอาเลยค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วนะคะ ขิมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมกินไฟเบอร์ค่ะทุกคน คือขิมเป็นคนที่ธาตุหนักมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเจลลี่ไฟเบอร์นะคะทุกคน เป็นไฟเบอร์ตัวดังรีวิวหลายคนมาก ใครที่กินหนักถ่ายยากสาเหตุที่พุงยืด ดื่มแล้วเคี่ยวออกเลย คืนเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ แต่พูดแต่พูดโลด <laughs> พอดื่มไฟเบอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาดังไฟทอดไข่นกกระทากันต่อเลยค่ะทอดก็ทอดในไฟอ่อนค่ะน้องจะได้ไม่ไหม้
เวลา
หลายคนสงสัยนะคะว่าเตารุ่นนี้สามารถปรับไฟได้ด้วยหรอ
ไม่
น้องปรับได้ค่ะทุกคนถ้าใครอยากได้ไฟแห้งก็จุฟืนเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ
อ่าน
ถ้าอยากได้ไฟอ่อนลงมาก็เอาฟืนออกมาค่ะ ฟืนในที่นี้ก็คือไม้นะคะ ทอดเสร็จแล้วก็จะมาชิมให้ทุกคนดูเลยค่ะ ทุกคนค่ะหลานขี้ดื้อขิมบอกว่าต้นคลิปจะกินให้หมด นี่กินเข้าไปสามลูกบอกว่าอิ่มแล้วสุดท้ายนะอย่างเราต้องกินให้หมดค่ะ
สุด
ชิมแล้วอร่อยมาก อืมดูความยืดของน้องโลดสวัสดีค่ะ วันนี้ขิมก็จะมาทำเมนูบอกรักกันค่ะ ซึ่งขิมไม่ได้บอกรักใครที่ไหนนะคะ ขิมบอกรักพ่อขิมเองค่ะ วันนี้พ่อขิมไปเจาะน้ำบาดาลทั้งวันเลยค่ะ เพื่อนคงเหนื่อยน่าดู ขิมก็คอยให้กำลังใจพ่ออยู่ห่างๆค่ะ โดยวันนี้ขิมก็จะทำเมนูทับทิมกรอบที่ทำจากเนื้อมะพร้าวค่ะ
ทับ
ถามว่าขิมเอาไอเดียมาจากไหนไม่ได้เอาไอเดียมาจากไหนนะคะ
ขิมไม่
อันนี้คือคลิปทดลองครั้งแรกของขิมเหมือนกันค่ะ อันดับแรกขิมก็จะเอาใบเตยมาปั่นเอาน้ำของน้องแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะมาขูดเอาต่อนเนื้อมะพร้าวนะคะแล้วก็มาปาดเป็นเบ่งเป็นเบ่งแบบนี้เลยค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเอาเนื้อมะพร้าวมาทำ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ รู้แค่ว่าพ่อชอบกินมะพร้าวมาก พอปาดเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำใบเตยกับน้ำมะพร้าวค่ะแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ
แช่
พอครบเวลาแล้วก็เอาตอนมะพร้าวมาคลุกกับแป้งมันค่ะคลุกเสร็จแล้วก็จะมาดังไฟทำน้ำกะทิกันค่ะหลายคนก็อาจจะงงกับคำว่าดังไฟนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังไฟในที่นี้ภาษากลางเขาเรียกว่าก่อไฟค่ะส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ
ค่ะ
ก็จะมีน้ำมะพร้าวกะทิน้ำตาล
มี
เกลือแล้วก็ใบเตยค่ะ ต่อมาก็จะมาต้มเนื้อทับทิมกรอบของเราเลยจ้า เอาลงไปต้มในน้ำเดือดนะคะ
เอา
พอน้องฟูขึ้นมาก็เป็นอันสุกเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทับทิมกรอบเนื้อมะพร้าวอ่อนของ เรา ระหว่างรอพ่อมาจากการเจาะน้ำบาดาลขิมก็สิมาซิมให้ทุกคนเบิ่งอืมทุกคนซิมเข้าไปครั้งแรกคือแบบแซ่บแห้งย่ำเนื้อมะพร้าวก็สิมีความกรึบๆน้ำกะทิก็หวานมากบวกความมันของเนื้อมะพร้าวอีกโอ้ยฟินพอซิมแล้วขิมก็รอพ่อจนเลขมาพ่อมาตอนไหนขิมก็ยังไม่รู้เลยค่ะขิมออกมาพ่อกินจนจะหมดหม้อเลยค่ะแซ่บมี่แซ่บมี่รู้ยกทั้งโปยกทั้งหม้อเมนูนี้
มัน ค่ะ
confirm ค่ะลองเอาไปเอ็ดกินเบิ่งเพื่อที่สนเจอเจาะน้ำบาดาลทั่วทีปก็โทรมาได้เลยเด้อจ้า